ว่าข่อยเดินทางมาตั้งเป็นร้อยกิโล เบิ่งฝน
แม่นบ่ล่ะ
มาฮอดอั่นเชียงคานถนนคนเดิน ดู
อยากฟ้าวออกไปอยากมองต้นไม้ใหญ่ๆนี่ก่อนเด้อ
ต้นสักอย่างดีเด้เนี่ย
เอาฉันออกไปจากความสง
จากต้นไม้นี้สักที
สัย
ต้นไม้ยัน ต้นสักต้นนี่
เขาก็มาตั้งเต็นท์ตั้งหยังกันอยู่เดะ
เป็นร้อยปีเนี่ยต้นสักต้นใหญ่โพด เมื่อกี้ไปเที่ยวแก่งกุคู่มาจ้ะ วิวแก่งกุคู่ก็สวยไล่สวยให้เพื่อนๆเบิ่ง
อุ้ย
โอ้โห มันจะลงได้ไหมเนี่ย
แล้วพี่เราจะ จอดตรงไหนได้ไหมเนี่ย
เพื่อนๆลมแฮง
ไม่รู้
ดู
คือฝั่งนู้นน่ะมันโล่งอยู่แล้วแต่มันก็ใกล้ๆโอ้
โอ้ย ถึงเวลา นี่ตรงนี้เหรอถนนคนย่างอ่ะ
ถนนคนเดิน
เออถนนคนย่างล่ะ
ตรงนี้ก็ได้เราเก่งเดี๋ยวไม่เอาโทรศัพท์ลงดิ นะเดี๋ยวนะมอง ไอ้ตูดเราพ้นไหมเนี่ย มันก็ได้นะจะจอดตรงนี้จริงแต่ว่ามันใต้ต้นไม้มันอันตรายไหม
ลมแฮงอีกต่างหากมันไปไปจอดที่มันโล่งๆจ้ะตรงกุดุด
โล่งๆเนี่ยเหรอ
อืม
โล่งจริง
ต้นไม้ต้นนั้นเป็นไหนบ่มันพร้อมที่สิตกแล้วเพชรต้นแค่ต้นนั้นหักแล้วนั่น
โอ้ยโอ้ยแก๊สสมองโอ้ต้นเท่านั้นนึงมันเป็นอย่างไร
เออลงไปพุ่นเนาะ
ต้นไม้ก็เยอะซะเหลือเกิน
โลกดำเด้อ
มาฮอดเชียงคานแล้วเพื่อนๆ ถนนคนเดิน แต่อากาศ เบิ่งแล้วก็สิบ่เป็นใจ ขี่รถมาจากบ้านร้อยกิโล ดู ฝนและลมกำลังมา ที่ฝั่งลาวมันตกแล้วติเพชร
หมดเนี่ยแล้วโรงแรมมันนี่ละฝน
เออพุ่นน่ะเหลียวเบิ่งอยู่ในแม่น้ำโขงรู้สึกว่าสิมีฝนแล้วเดะนั่น
แต่ว่าฝั่งนี้สว่างนะ
พุ่นน่ะ
ถ้าฝนตกแห้งแม่กับเช้าไร
ฝั่ง
พุ่นน่ะเออ
สุดจะได้ฟ้าฝน
พุ่นน่ะ แม่น้ำโขง
ตอนมันยิ่งสูงยิ่งน่ากลัวอันนี้มันยัง
ฝนตกอยู่ ฝนตกอยู่แม่น้ำโขงขึ้นมาทางไหนฝั่งลาวน่ะฝนตกแล้ว
ต้นตันไม่เป็นไร
แต่ฝั่งไทยเราเนี่ยมันทันได้มีฝนเที่ย
เส้นบางๆข้างระหว่าง
แต่ก็ครึ้มลมลมมาทางเราแล้ว
จะได้เที่ยวไหมอะ
เบิ่งเบิ่งสถานการณ์
รอลุ้นว่าฝนมันสิเซาง่ายบ่เนี่ยฝนออกมาพุ่นน่ะ
เออ ดูพุ่นน่ะ ฝนอยู่หม้องแม่น้ำโขงน่ะตกเดะนั่นน่ะ
เพราะฉะนั้นน่าสิจอดรถอยู่หม้องแก่งกุดคู้เนาะ บ่รู้ฝนมันสิมาไวบ่
แก่งคุดคู้น่ะบ่ตกแต่ว่าสิตกแต่พี่ไปหาแก่งคุดคู้คือเก่า
มามันตกอยู่หมายถึงว่าหม้องจอดรถมันดีกว่า
แม่นบ่ ดูอากาศไม่เป็นใจ
เลย
ว่านั่งรถมาจากบ้านร้อยกิโล
อ่า
มาฮอด
ไปฝั่งนู้น
อากาศแบบนี้แหละเพื่อนๆ
ใช่
ฝั่งลาวน่ะฝนตกแล้วนะประเทศลาวน่ะตกแล้ว อยู่กลางแม่น้ำโขงก็ไงกุบเลยฝน ฝั่งเราก็กำลังลมมาลือทึกเข้า กำลังลมมา
แล้วก็ติดตั้งติดตั้งอะไรไว้
บรรยากาศที่เชียงคานจ้า
รอคนถนนคนเดินอย่างนี้
ว่าสิมาเที่ยวถนนคนเดิน ดู ฝนตก ฝนทำท่าสิตก แต่ว่าฝนตกอยู่ประเทศลาวแล้วนะ
รถคันนั้น ไอติมยก ใช่มีรถสีดำ
คิดว่าคงบ่รอดดอก
เฮ้ย ทำไมรถมันมันขายไอติมเลย
โอเค
อุ้ยแม่ขยับไป
ตรงนี้เหรอถนนคนเดินเพชร
ทำไงอะ
ไปจอดแถวกำแพงวัดพุ่นบ่ได้บ่
บ่เขาบ่ให้ไปจอด
เหรอ ตรงนั้นจอดบ่ได้ อ๋อ ไปจอดแถวนี้ ต้องกันก็ลงบ่ได้ที่ฝนจั่งซี้ พัดอายฝนมาเต็มๆเด้น่ะ
ฝากเพื่อ ให้สิลงได้หยังคนเราไม่ลงได้
เอออายฝนมาเต็มอยู่ประเทศลาวเนาะ ฝนตกแล้วเบิ่งน่ะ แต่ทางเราก็เริ่มรินแล้วบ่แม่นบ่นี่
เออ
เออ มันเริ่มรินแล้ว เพื่อนๆนั่งรถมาจากวังสะพุง ร้อยกิโลมาฮอดเชียงคาน มาถึงฝนตกบรรยากาศแบบซี้เลยจ้าเนี่ย เมื่อกี้ไปเที่ยวแก่งกุคู่มาฝนบ่ตก
ที่ตรงข้างกำแพงถนนเขาให้จอดไหมมีรถ
วิวแก่งกุคู่สวยๆจ้า กดติดตามไว้เบิ่งในเบิ่งในจากแก่งกุคู่สวยผู้ใดเคยมาเที่ยวบ่
รถ
นี่เชียงคานถนนคนดู เออบ่แม่นถนนคนเดิน แต่ว่าหั้นก็สิเดินได้บ่มื้อนี้ คนเข้าไปข้างในงาม แต่ว่าหั้นเบิ่งจอดเบิ่งสถานการณ์อยู่ว่าฝนมันริน ก็เข้าไปข้างในพุ่นน่ะสวยจ้านะ
ไปดูนู่นจะเริ่ม
ฝนตก
โอ้
ประเทศลาวน่ะฝนตกแล้วเหลือแต่ฝั่งเรานี่กำลังรินอยู่
อะไร
โหเดี๋ยวกันซะเนาะ
ที่มันขอกินได้
ทำไมค่าตกหลายเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
เอา ขนมจีบ
แต่เบิ่งฟ้านวลนวลเป็นตาตกโดนอยู่แต่ว่าหั้นสิบ่ตกแรงดอก เพิ่นเบิ่งประเทศลาวเด้อพู้นขาวอากลากบ่มีฮอดก้อนขี้ฟ้า เพิ่นเป็นฟ้านวลนวล ฝนริน แล้วลมด้วย
แล้วกับแบบหาจอดเอาข้อสองถือว่า นี่เราเราดูดูนั่นมันแคบไปเฉยดู ตรงกว้างๆไม่จอดจอดตรงแคบ
อืม
ได้อยู่ ส่วนมันเขานั่งยึบใส่เคยเห็น ยึบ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 
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นั่งรถจากบ้านมา
ใครๆก็เสียวเลยไกลขนาดนั้น
ร้อยกิโล
ไอ้เดี๋ยวตรงกล้องๆก็มีไม่จอดเลย <laughs> ช่างแรก
มาฮอดว่าสิมาเที่ยวเชียงคานถนนคนเดิน ฝนตกจ้าลงรถบ่ได้ แต่กำลังรินเนี่ยทันได้ลงเบิ่งสถานการณ์อยู่ พุ่นน่ะอยู่ฝั่งลาวพุ่นน่ะฝั่งที่เราเห็นฝั่งทางพุ่นเป็นฝั่งลาว
ไปละคือ
ฝนตก
ฮะ มี
ลมแรงมาก
จากแล้วก็งึดอยู่ จะไปกางร่มราคาคงสู้ไม่ได้เหมือนกันแหละ
กางร่มบ่ได้กางร่มยามใดมันลมแรงเติบ
อืมความหมายถึง
อุ๊ยว่าคันแม่นฝนบ่ตกเนาะจ้ะย่างลงไปหม้องหั้นไปไลฟ์สดเบิ่งแม่น้ำโขงให้เพื่อนๆเบิ่งงามคักเดะจ้ะนี่ ตอนนี้ลงบ่ได้ฝนตกย้านเปียก แม่น้ำโขงหม้องนี้งามกว่าอยู่หม้องแก่งคูคูอยู่แก่งคูน้ำมัน ลงลงลึก แม่น้ำโขงตรงนี้หลายอยู่น้ำหลายอยู่
อืม
มาเที่ยวเชียงคานครั้งแรกนี่จ้ะ มาก็มาเจอฝนนี่นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ ลงรถก็ลงบ่ได้ ฝนก็ทรงคือสิตกเป็นพอรินๆพอ เปียกดีๆนี่ล่ะ ลงไปก็สิเปียกค่อยๆบ่เปียกแรง ประเด็นเด็กน้อยมาพร้อม อันเปียกค่อยๆนี่ล่ะสำคัญเป็นหวัดเปียกแรงๆบ่เป็นหยังเดะ
ฮะ ค่ะ
ใช่ เปียกพออะเยาะอะแยะนี่เป็นหวัดแท้ล่ะ มีลมปล่อยๆ นั่งรถมาจากวังสะพุงร้อยกิโลกว่าจะถึงเชียงคาน พอมาถึงแล้วก็ว่าแล้ว ได้มานั่งท่าอยู่เทิงรถ <laughs> วาสนาข้อยซากออกบ้านมาเที่ยว ดู นั่งท่ารอให้ฝนหยุดจ้า พู้นน่ะ เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นบ่ให้รถเข้าไปหม้องถนนคนเดิน ทางนั้น ทางในงามอยู่เดะจ้าเนี่ย ว่าสิไลฟ์สดให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งผู้ใดเคยมาบ่เคยมาเชียงคานเที่ยวถนนคนเดิน รอให้ฝนหยุดแล้วก็สิย่างเข้าไป ข้างในน่ะงามอยู่ แต่เนี่ยจอดรถอยู่ข้างนอก ตอนนี้ก็ เกือบห้าโมงแล้วค่ะ
<laughs>
ฝนตกจ้า ฝนตกบ้านเพื่อนๆตกบ่น้อเนาะ
แม่ครับ
ที่ไปเที่ยวเที่ยวแก่งคูคูก็ไลฟ์สดให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ แก่งคูคูก็งามงาม ฝุ่นพี่น้องฟังลาวฝนตกขาวจากภาคอยู่ ฝุ่น ฟังไทยเฮาสิเหลือเลย ติดกันแบบนี้
ไม่ ไม่ได้ซื้อมะพร้าวเกรดเอมาหรอ ขอชิมดูสักคำหนึ่ง
อันไหน
เอ้ยเกรดเอเป็นกล่อง
อ๋ออันนี้อยู่ในกล่องใช่ไหม
ใช่
เออ
น่าคนละนะ
เออ
จับให้แม่น่ะ
เกรดบีอ่ะ กล่องละเท่าไหร่นะ
ป้าไม่รู้สิ่งที่แพ้
กล่องละร้อยกล่องนิดนิดเดียว ถ้าเพชรดูเพชรไปดูกล่องละห้าสิบเลยนะมันมีอยู่สามสี่ชิ้นมันเกินไปไหมอะดูขนาดร้อยหนึ่งอ่ะเกรดบี
อืม
นี่นะคะคือเชียงคาน
จริงๆมันต้องแบบได้เยอะกว่านี้ใช่ปะ
อืม
แล้วแค่พี่เป็ดเกรดบีภาษาอะไรเนี่ย
ร้านข้างนอกนะแพง
มันดูแบบชิ้นใหญ่ชิ้นหนา
ของฝาก ของฝากน่ะเช่นบุคู่นะร้านข้างนอกนะขายแพงเกิน
โอ้ นี่มันบีออกให้ได้ไหม
ราคาแรง ข้างในยังพอซื้ออยู่
เอานิดนึง
ปิดเอาจ้ะ
ข้าวแก้วสามชิ้นร้อยแพงเกิน
พอแล้ว พอแล้วเอา พอแล้วชิ้นเดียวก็เกินน้ำตาลปีจ้ะ
อันนี้เกรดเอนะ
บี
บีจ้ะ
อ่า ร้อยเอคือกันไหม
เอา
นะจ๊ะ
น่ากินนี่ก็ได้
<laughs>
กินเลย
กินเลยนะ อืม
ข้าวแก้วนี่แม่จ้าของฝากจากเชียงคาน
อืม
ขอลงไลน์ก็นะจ้าเพื่อนๆฝนตก